ณ ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดให้จัดสร้างพระบรมมหาราชวัง ปราสาทราชมณเฑียรที่สวยงาม พร้อมวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และทรงสถาปนากรุงเทพมหานครขึ้นเป็นราชธานี ทรงเป็นปฐมบรมกษัตริย์ ประดิษฐานพระบรมราชวงศ์จักรี เป็นประหนึ่งหลักแผ่นดินใหม่ ศูนย์รวมใจอาณาประชาราษฎร์ รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงวางรากฐานความเจริญของราชอาณาจักรให้ยั่งยืน ด้วยการทรงฟื้นฟูส่งเสริมด้านการพระศาสนา ด้านศิลปกรรมทุกแขนง นาฏดุริยางคศิลป์ โบราณราชประเพณี และวัฒนธรรมต่างๆ จนได้ชื่อว่าเป็นยุคทองแห่งศิลปะและวรรณคดี ราชอาณาจักรสยาม ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ยิ่งก้าวหน้ามั่นคง ทรงพัฒนาด้านเศรษฐกิจ การค้าขายอุตสาหกรรมการต่อเรือ การส่งออกสินค้า ทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญาให้เป็นบิดาแห่งการค้าไทย จนถึงแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นับเป็นยุคเริ่มต้นการปรับเปลี่ยนสยามเก่าสู่สยามยุคใหม่ ด้วยพระอัจฉริยภาพด้านวิทยาศาสตร์และวิทยาการตะวันตก ทรงดำเนินวิเทโสบายในการปรับเปลี่ยนขนบธรรมเนียมประเพณีโบราณ การศึกษาให้ทันสมัย จนถึงการริเริ่มเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศตะวันตก ล่วงมาถึงรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสามารถนำพาประเทศผ่านพ้นภัยล่าอาณานิคมมาได้ ด้วยพระปรีชาญาณอันล้ำลึก ทรงปฏิรูปการปกครอง เลิกทาสและระบบไพร่ ทรงปรับปรุงประเทศครั้งใหญ่ทางด้านเศรษฐกิจ การคลัง กฎหมาย การแพทย์ สาธารณสุข จนถึงการคมนาคมสื่อสาร ทรงเจริญสัมพันธไมตรีกับนานาประเทศอย่างดียิ่ง เป็นสมเด็จพระปิยมหาราชที่สถิตในหัวใจคนไทย ช่วง สิบหก ปีของรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ไทยพัฒนาสู่ความเป็นสากลมากขึ้น โดยเฉพาะด้านสังคม ศิลปวิทยาการและการศึกษา ได้พระราชทานพระราชบัญญัติประถมศึกษา พระราชบัญญัตินามสกุล ทรงคิดรูปแบบธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทย ทรงริเริ่มการทดลองปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย โดยจัดตั้งเมืองจำลองประชาธิปไตยดุสิตธานี พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงสืบสานการพัฒนาประเทศด้านต่างๆต่อมา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การปกครองระบอบประชาธิปไตย โปรดให้ยกร่างรัฐธรรมนูญไว้สองฉบับ เพื่อเตรียมพระราชทานให้แก่ประชาชน กล่าวได้ว่าทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ช่วงรัชกาลพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ ทรงวางรากฐานด้านความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชนในรูปแบบใหม่ ด้วยโปรดการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎร เพื่อทอดพระเนตรความเป็นอยู่ และตรัสถามทุกสุขของราษฎรด้วยพระองค์เอง มาถึงรัชสมัยแห่งความร่มเย็นเป็นสุข ตลอด เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ความผูกพันระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชนชาวไทยยิ่งลึกซึ้ง แน่นแฟ้น ทรงอุทิศกำลังพระวรกาย และพระราชหฤทัยพัฒนาประเทศให้ก้าวหน้าอย่างยั่งยืน และบำบัดทุกข์บำรุงสุขราษฎร ด้วยโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า สี่พัน โครงการทั่วทุกภาค การทรงงานของพระองค์ พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ได้ส่งผลสัมฤทธิ์ต่อความกินดีอยู่ดีของประชาชนมาอย่างต่อเนื่อง ในรัชกาลปัจจุบัน สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ทรงมุ่งมั่น สืบสาน รักษาต่อยอด โครงการพระราชดำริของรัชกาลที่ เก้า สมเด็จพระบรมชนกนาถ เพื่อส่งเสริมพัฒนาประเทศ และความอยู่ดีกินดีของราษฎรหมู่เหล่าต่างๆ พร้อมกันนั้น สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ตลอดจนพระบรมวงศ์ทุกพระองค์ ได้ทรงพระวิริยะอุตสาหะ ประกอบพระราชกรณียกิจ เสริมประสานด้านต่างๆ อันล้วนมุ่งให้ราษฎรอยู่เย็นเป็นสุข และประเทศเจริญก้าวหน้า ราชอาณาจักรไทยมีภูมิประเทศซึ่งผูกร้อยเชื่อมโยงกันด้วยสายน้ำตั้งแต่เหนือจรดใต้ก่อเกิดประเพณีวิถีชีวิตที่ผูกพันกับสายน้ำที่เห็นได้ในทุกภูมิภาค หากแต่ในเวลาเดียวกันก็ยังมีอีกสายน้ำหนึ่งที่ผูกพันความเป็นไทยไว้ด้วยกัน นั่นคือสายธารพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชวงศ์จักรีทุกพระองค์อันเป็นที่พึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนทุกหมู่เหล่ามาอย่างต่อเนื่องกว่า สองร้อย ปีณวันนี้เป็นที่ประจักษ์ว่าความผูกพันระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับชาวไทยนี้เองที่เป็นพลังสำคัญเป็นประหนึ่งมหานทีสายหลักที่ทำให้สายน้ำแห่งความเป็นไทยยังคงรินไหลชุ่มชื่นยั่งยืนตราบนานเท่านาน